สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะพามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคที่พบบ่อยในวอร์ด นั่นก็คือ pneumonia หรือโรคปอดอักเสบค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากระดับเซลล์ เพื่อจะดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นในถุงลมปอดของเรา เชื่อมโยงไปถึงอาการที่เราสามารถมองเห็นได้ รวมถึงการวินิจฉัยทางการพยาบาล และปิดท้ายด้วยแผนการพยาบาลที่สำคัญค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนค่ะว่า pneumonia คืออะไร pneumonia เป็นการอักเสบของเนื้อปอดค่ะ หรือเป็น inflammatory reaction of lung tissue โดยจะเกิดการคั่งของสารคัดหลั่งในถุงลมปอด ที่เรียกว่า alveolar exudate ทำให้การแลกเปลี่ยนแก๊สลดลง เป็นปัญหาหลักๆของโรคนี้เลยค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ impaired gas exchange นั่นเอง โดยปอดบวมเนี้ยสามารถแบ่งตามแหล่งที่มาของเชื้อได้เลยค่ะ อย่างแรกคือ community acquired ก็คือผู้ป่วยที่ติดเชื้อมาตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว แต่ถ้ามาแล้วมาโรงพยาบาลแล้วเพิ่งจะเกิดการติดเชื้อเราเรียกว่า เอช เอ พี หรือ Hospital Acquired ค่ะ อันที่สามคือ วี เอ พี ย่อมาจาก Ventilator Associate ก็คือจะเกิดในผู้ป่วยที่ได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจ เนื่องจากท่อช่วยหายใจก็เป็นทางผ่านของแบคทีเรียได้เหมือนกัน อันสุดท้ายคือ Aspirate Pneumonia เกิดมากในผู้สูงอายุ ก็คือการสูดสำลักจนกระทั่งทำให้เกิดปอดบวมได้เลยค่ะ โดยปัจจัยเสี่ยงก็ได้แก่ผู้ที่มีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หรือ ซี โอ พี ดี หรือว่าผู้ที่มีโรคถุงลมโป่งพอง เอมไฟซีมา ผู้ที่มีภูมิภูมิคุ้มกันต่ำ พวก เอช ไอ วี positive หรือว่า on chemotherapy พวกที่มีภาวะนอนนิ่งนานหลังผ่าตัด ที่มีการหายใจตื้นๆ หรือผู้สูงอายุ และผู้ป่วยสโตรกที่มีภาวะกลืนลำบาก อาจนำมาสู่การสูดสำลักทำให้เป็น pneumonia ได้เช่นกันค่ะ สำหรับ pathophysiology นั้นเราจะมาเริ่มกันที่ระดับเซลล์ก่อนนะคะ ลองนึกถึงว่า Macrophage เป็นยามรักษาความปลอดภัยในปอด ที่จะส่งสัญญาณเรียกกำลังเสริมเมื่อเกิดการติดเชื้อ เมื่อเชื้อแบคทีเรียเข้าสู่ปอด Macrophage จะเรียกนิวโทรฟิลต่างๆ เพื่อมาต่อสู้กับเชื้อที่เข้าไปในปอด และในระหว่างการต่อสู้ก็อาจจะเกิดเศษซากเซลล์และน้ำ หรือว่าของละของเสียเศษซากที่ออกมาจากเซลล์ที่เป็นการเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากการต่อสู้ของเซลล์กับนิวโทรฟิล ทำให้ถุงลมเต็มไปด้วยน้ำค่ะ เราเรียกว่า exudate ในถุงลมปอด และเมื่อถุงลมในปอดเต็มไปด้วยน้ำนะ ออกซิเจนก็ไม่สามารถเข้าสู่เลือดได้ค่ะ ร่างกายจึงสั่งศูนย์หายใจให้หายใจเร็วขึ้นค่ะ เพื่อชดเชยปริมาณออกซิเจนที่ขาดหายไป โดยเราจะสังเกตเห็นผู้ป่วยไอมีเสมหะ หรือว่าจะสังเกตเห็นว่าเสมหะมีลักษณะติดเชื้อก็ได้เนาะ หรือว่าเป็น purulent sputum หรือผู้ป่วยหายใจเสียงฟืดฟาด ใช้กล้ามเนื้อช่วยในการหายใจชัดเจน หรือมีอาการเจ็บหน้าอกเวลาหายใจเข้าที่เรียกว่า pleuritic pain แล้วก็จะอาจจะได้ยินเสียง crackle จากการที่ลมนั้นไหลผ่านน้ำในถุงลมค่ะ จะมีลักษณะคล้ายกับการเขย่าถุงน้ำที่มีฟองอากาศอยู่ข้างในเลย แต่ในผู้สูงอายุอ่ะมักจะมาในรูปแบบของอาการสับสนเดินเซมากกว่าอาการไอมีเสมหะ เพราะว่าอาการที่สมองขาดเลือดอ่ะ เออขอโทษ อาการที่สมองขาดออกซิเจนอ่ะ จะเกิดก่อนอาการทางปอดค่ะ ส่วนในเด็กอ่ะจะพบว่าจะมีการพักไม่ได้หงุดหงิดงองแง ไม่กินนมเบื่ออาหารอ่อนเพลีย แล้วก็หายใจเร็วมากๆเลย ในการตรวจวินิจฉัยที่จำเป็นสำหรับการระบุอาการติดเชื้อทางเดินหายใจ อันแรกก็คือเอ็กซเรย์ทรวงอก หรือว่า chest X-ray ค่ะ จะเป็นการตรวจเพื่อหาความผิดปกติในปอด จะเห็นว่ามี infiltration หรือว่าปอดเป็นฝ้านั่นเอง อันที่สองก็คือการตรวจนับเม็ดเลือด หรือว่า ซี บี ซี เราจะเน้นไปที่จำนวนเม็ดเลือดขาวเป็นพิเศษ เนื่องจากจำนวนเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้นจะบ่งชี้ถึงการติดเชื้อได้ค่ะ ต่อมาคือการเพาะเชื้อเสมหะ ซึ่งจะช่วยระบุชนิดของแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อในครั้งนั้นนะคะ นำไปสู่การรักษาหรือว่าเลือกยาที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้น และถ้าหากมีการสงสัยว่าจะติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย การทำ blood culture หรือจะหรือการเพาะเชื้อก็จะมีความสำคัญมาก สามารถยืนยันการมีอยู่ของแบคทีเรียในเลือดได้เลย การตรวจเหล่านี้จะร่วมกันทำนะคะ เพื่อให้ภาพรวมนั้นมันครอบคลุมกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย ซึ่งคนไข้อาจจะไม่ได้มีทั้งหมดก็ได้อย่างที่เล่ามา ตอนนี้เรามาเจาะลึกกันถึงภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นที่เราต้องระมัดระวังกันค่ะ อย่างแรกคือเรามีภาวะน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอด เป็นภาวะที่ของเหลวสะสมอยู่ระหว่างชั้นเนื้อเยื่อที่บุปอดและช่องอก ถัดมาก็จะเสี่ยงจะเป็นฝีในช่องเยื่อหุ้มปอด ซึ่งเป็นภาวะที่มีหนองสะสมอยู่ในช่องเยื่อหุ้มปอด มักจะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนค่ะสำหรับ pleural abscess หรือภาว ต่อมาก็คือภาวะหายใจล้มเหลว หรือว่า เอ อาร์ ดี เอส เป็นภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงอีกอย่างหนึ่ง มันจะนำไปสู่ภาวะที่ทำให้ อาการทุกอย่างแย่ลง สุดท้ายเราต้องระมัดระวังภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งเป็นปฏิกิริยาตอบสนองต่อการติดเชื้อที่คุกคามถึงชีวิตได้เลย อาจนำไปสู่ความเสียหาย ของเนื้อเยื่อและอวัยวะล้มเหลวได้หลายหลาย อวัยวะได้เลย และนี่ก็เป็น Concept Mapping สำหรับ Pneumonia โดยเราจะเริ่มต้นจากปัจจัยเสี่ยง ใครคือกลุ่มเสี่ยงตัวจริงของโรคปอดอักเสบ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าโรคปอดอักเสบไม่ได้เกิดกับทุกคนอย่างเท่าเทียมนะคะ บางคนมีความเสี่ยงมากกว่า เนื่องจากระบบป้องกันการติดเชื้อทำงานได้ไม่เต็มที่ เช่น ผู้สูงอายุที่มีกลไกการป้องกันการติดเชื้อที่อ่อนแอลง ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ ผู้ที่มีโรค ซี โอ พี ดี หรือสูบบุหรี่จัด ก็จะมีขนกวัดหรือซีเลีย ที่จะผลักเชื้อโรคออกไปเนี่ยทำงานได้ไม่ดีแล้ว ผู้ที่นอนติดเตียงจะมีเสมหะค้างในปอดเยอะ หรือผู้ที่เพิ่งจะฟื้นจากการผ่าตัดใหญ่ ก็จะหายใจตื้นเนื่องจากความเจ็บปวด ผู้ที่มีภาวะ กลืนลำบากอาจทำให้สำลักได้ แล้วก็สุดท้ายคือผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจ กลุ่มนี้มีโอกาสเกิดการติดเชื้อรุนแรงค่ะ เมื่อเชื้อเข้าสู่ปอด ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าใครก็ตามที่ เกิดภาวะที่มีเชื้อแบคทีเรียไวรัสหรือเชื้อราเข้าสู่ถุงลมปอดได้แล้วเนี่ย ร่างกายจะตอบสนองทันทีค่ะ เพราะว่าปอดเป็นอวัยวะสำคัญในการแลกเปลี่ยนแก๊ส หากถุงลมมีเชื้อโรคอยู่มาก ก็จะเป็นอันตรายมากค่ะ ร่างกายจะเรียกนิวโทรฟิลมาที่บริเวณที่ติดเชื้อในจำนวนมาก พร้อมกับหลั่งไซโตไคน์เช่น interleukin วัน interleukin ซิก แล้วก็ ที เอ็น เอฟ อัลฟา โดยไซโตไคน์เหล่านี้จะทำหน้าที่เหมือนสัญญาณเรียกกำลังเสริม แต่ผลข้างเคียงคือทำให้เกิดไข้ หนาวสั่น แล้วก็อักเสบมากค่ะ เมื่อนิวโทรฟิลต่อสู้กับเชื้อจะมีเซลล์ตาย มีน้ำ มีหนองและเสมหะสะสมในถุงลม เราเรียกว่า alveolar exudate จากถุงลมที่ควรจะเต็มไปด้วยอากาศก็จะกลายเป็นน้ำเสมหะและหนองแทน และเมื่อถุงลมเต็มไปด้วยของเหลว ออกซิเจนจะผ่านเข้าสู่เลือดได้น้อยลง ทำให้เกิดภาวะ hypoxemia บางรายจะมีออกซิเจน ไม่พอ แต่มีคาร์บอนไดออกไซด์คั่ง ทำให้หายใจ เร็วขึ้น แต่ก็หายใจได้ยากลำบากเพราะว่าปอดมันคั่งไปด้วยน้ำ ต่อมาภาวะออกซิเจนต่ำๆหรือคาร์บอนไดออกไซด์คั่งอ่ะจะกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก ทำให้อัตราการหายใจเพิ่มขึ้น โดยหวังว่าการหายใจที่เพิ่มขึ้นนั้นจะเอาออกซิเจนเข้าไปให้มากขึ้นเพราะร่างกายมันต้องการเนาะมันไม่พอ อัตราการเต้นของหัวใจก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าอวัยวะอวัยวะต่างๆเริ่มเริ่มจะขาดออกซิเจนแล้ว และนี่คือสาเหตุที่ผู้ป่วยปอดอักเสบมักจะหอบเหนื่อย แม้ว่าจะยังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะคะ เมื่อปอดอักเสบมากขึ้น ผู้ป่วยก็จะเริ่มแสดงอาการนะคะ เช่น dyspnea หรือว่าหายใจลำบาก เนื่องจากถุงลมหดตัวได้ไม่ดีและมีน้ำอยู่ในปอดเยอะ ขัดขวางการแลกเปลี่ยนออกซิเจนเนาะ อย่างที่สองก็คือ เอ่อ ไอมีเสมหะสีเหลืองเขียว เสมหะเยอะนะคะ หรือเกิด fever with chill เนาะมีไข้หนาวสั่น แล้วก็อ่อนแรงนะคะ เกิดจากไซโตไคน์ เช่น interleukin วันเนี่ยจะไปกระตุ้นให้ไฮโปทาลามัสเพิ่มอุณหภูมิร่างกายขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีเรื่องของ pleuritic chest pain การเจ็บแปลบเมื่อหายใจเข้าเพราะว่าเยื่อหุ้มปอดมันอักเสบเนาะ หายใจปุ๊บแล้วเยื่อหุ้มปอดมันก็ระคายเคืองนะคะ อันสุดท้ายคือ crackle on auscultation ก็คือเป็นเสียงที่เกิดจากถุงลมนะคะ มีเสมหะและน้ำมาก ลมที่ผ่านออกไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดเสียงเหมือนกับเราเขย่าถุงที่มีฟองอากาศอยู่เนาะ ดังนั้นเนี่ยการวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อแรกเลยอะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ impair gas exchange หรือว่าการแลกเปลี่ยนแก๊สบกพร่อง เพราะว่าถุงลมมันเต็มไปด้วยน้ำค่ะ ทำให้ระดับออกซิเจนต่ำ และผู้ป่วยก็เลยหายใจเร็ว ใช้กล้ามเนื้อคอและหน้าอกเนาะที่เรียกว่า sternocleidomastoid ช่วยในการหายใจนะคะ intervention ของเราก็คือจะเน้นเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการขยายตัวของปอดค่ะ ให้ออกซิเจนจัด semi-Fowler นะคะ แล้วก็ให้นอนตะแคงโดยให้ปอดข้างที่มีการติดเชื้อนั้นอยู่ด้านบนนะคะ เราจะไม่นอนทับปอดที่ติดเชื้อเนาะนะมีการ monitor ออกซิเจน respiratory rate แล้วก็ตรวจ arterial blood gas อย่างต่อเนื่องนะคะ และในบางรายที่ปอดติดเชื้อทั้งสอง lobe อะทั้งเออทั้งสองข้างเราก็อาจจะให้คนไข้อยู่ในท่า prone position เพื่อเพิ่มการแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ ข้อ สอง คือการขับเสมหะไม่มีประสิทธิภาพเนาะเนื่องจากการอักเสบอะจะทำให้เสมหะมันเหนียว ติดอยู่ในถุงลมนะคะ น้ำหนักของเสมหะที่เหนียวเหนียวอะทำให้ไอไม่ออกเนาะเราก็ต้องช่วย mobilize เสมหะ เช่นช่วยทำให้เสมหะนี่มันเหลวขึ้นโดยการกระตุ้นการดื่มน้ำนะคะ หรือการ hydrate hydrate คนไข้เนาะ hydration คนไข้ การทำ chest physiotherapy หรือว่าเคาะปอดจะช่วยให้เสมหะนั้นมันเคลื่อนที่ออกไปนะคะ จัดท่าแล้วก็เคาะปอดเนาะ หรือ suction ค่ะ เมื่อคนไข้ไอออกเองไม่ได้ ไอเสมหะเอาออกเองไม่ได้เนาะ ไม่มีแรงเนาะ เห็นมากเลยในคนไข้สูงอายุนะคะ แล้วก็คนไข้ที่มีเรื่องของระบบประสาทผิดปกติเนาะ ฝึกคนไข้ให้ไออย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มี deep breathing exercise ทุก สอง ชั่วโมง หรือใช้ incentive spirometer เพื่อถ่างขยายถุงลมให้มันไม่แฟบนะคะ ส่วนข้อที่ สาม ก็คือเมื่อภาวะออกซิเจนมันลดลง การทนต่อการทำกิจกรรมก็ลดลงค่ะ ออกซิเจนในเลือดลดลงเรียกว่า hypoxemia นะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อได้รับออกซิเจนไม่พอค่ะ ผู้ป่วยจึงรู้สึกว่าเหนื่อยง่าย แม้จะทำกิจกรรมเพียงเล็กน้อยก็ตาม heart rate ก็จะสูงขึ้นนะคะ Intervention ก็คือจัดให้มีกิจกรรมสลับกับพักเป็นระยะระยะ ไม่ทำกิจกรรมที่หนักเนาะ Monitor heart rate แล้วก็ respiratory rate ก่อนและหลังทำกิจกรรม เพื่อไม่ให้ร่างกายใช้พลังงานเกินกว่าที่มีค่ะ อันสุดท้ายคืออุณหภูมิกายสูงจากการหลั่งไซโตไคน์ที่จำได้เนาะ ไซโตไคน์จะปล่อยออกมาระหว่างการติดเชื้อค่ะ แล้วไข้จะทำให้หัวใจเต้นเร็ว หายใจเร็ว แล้วก็ใช้ออกซิเจนมากขึ้น Intervention ก็คือให้ยาลดไข้เนาะ กดสิ่งที่เกิดขึ้นจากไซโตไคน์นะคะ เช็ดตัวลดไข้ด้วยให้ ไอ วี fluid monitor อุณหภูมินะคะ ซึ่งเราต้องคิดไว้ในใจว่าไข้เนี่ยทำให้เพิ่มการความต้องการออกซิเจนเนาะ การลดไข้จะทำให้ความต้องการของออกซิเจนลดลงเนาะ และสุดท้ายนะคะเราก็ต้องนอกจากจะดูเรื่องของ nursing diagnosis แล้วนะคะ เราก็ต้องดูภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นที่เรียกว่า collaborative problem ด้วย ก็คือภาวะที่เสี่ยงต่อเกิดการมีน้ำหรือหนองในเยื่อหุ้มปอดหรือ pleural effusion นะคะ หรือเสี่ยงต่อภาวะหายใจล้มเหลว respiratory failure ที่จะต้องการใส่ท่อช่วยหายใจเนาะ หรือภาวะ septic shock ที่เชื้อจะเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็วโดยการดูที่ชีพจรแล้วก็ความดันเป็นหลักเนาะ สิ่งเหล่านี้เราต้องมอนิเตอร์ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดชีพจรความดันปริมาณปัสสาวะการหายใจเนี่ยผิดปกติแล้วอะเราต้องรีบ notify แพทย์ทันทีนะคะ โอเคค่ะ แผนผังความคิดเนี้ยจะสอนเราว่าโรคปอดอักเสบไม่ได้เป็นแค่ไอมีเสมหะเนาะ แต่เป็นกระบวนการลูกโซ่จากการติดเชื้อนะคะทำให้เกิดการอักเสบทำให้น้ำในปอดเพิ่มขึ้น การแลกเปลี่ยนแก๊สลดลงและอาการต่างๆก็จะตามมานะคะ ถ้าเกิดว่าพวกเราเข้าใจ เราก็จะสามารถวางแผนการพยาบาลสำหรับผู้ป่วยที่เสี่ยงโรคปอดอักเสบได้อย่างแม่นยำขึ้นแน่นอนเนาะค่ะ และในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ